ทองอ้นสวัสดีค่ะ ทองอ้นสวัสดีแม่แม่ค่ะนะลูกนะ ทองอ้นสบายตัวแล้วนะคะทองอ้นมาบุกห้องนอนแม่กิ่งค่ะ หลังจากที่น้องได้ฉีดยามาน้องดูดีขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นแต่ก็ยังมีความสงบเสงี่ยมอยู่แต่ว่า เดินเหินกินได้ตลอดเหมือนเดิม หน้าตาสดใสขึ้นนะลูกนะ นะทองอ้นหน้าตาสดใสขึ้น ตอนนี้แม่ก็เลยต้องคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เขาค่ะ แม่ก็จะเช็ดตัวให้เขาเรื่อยๆกลัวเขาจะมีไข้อีก แม่ก็เลยอุ้มเขาขึ้นมาที่ห้องนอนด้วย พร้อมกับสาวน้อยทองทวีของเรา แต่ทองทวีของเราตอนนี้แทะขนม แทะขนมเลียเหรอลูกฮะ แทะขนมเลีย แล้วก็พี่ทองเติมทองเต็มด้วยค่ะ พี่ทองเติมทองเต็มนี่ก็ชอบชอบบุกห้องแม่เหมือนกัน จะต้องแซงหน้าทุกทุกทุกครั้งที่เวลาแม่เปิดประตู ตอนแรกก็มีเข้ามาหลายคนค่ะมีทอง มีทองแท้แม่ออกไปรักกินขนมแม่ก็เลยออกก็เหลือแต่ทองเติมทองเต็ม แล้วก็ทองอ้น แล้วก็ทองทวีค่ะ อยากกินเหรอลูกเมื่อกี้แม่ลองให้ชิมหน่อยนึงแล้วค่ะ กินอยู่กินอยู่ แต่ทองอ้นนี่น้องดีอย่างค่ะน้องไม่สบายน้องก็ยังกินอาหารได้ แล้วก็กินน้ำเยอะ วันๆแม่กิ่งเห็นน้องเขาเดินกินน้ำจะเยอะมากค่ะ น้องเขากินน้ำเยอะแล้วก็กินอาหารได้แม่กิ่งก็เลย เลยไม่คิดว่าน้องจะมีไข้เยอะขนาดนั้น เพราะปกติเวลาแมวที่ป่วยเขาจะไม่ค่อยกินอะไร แต่อันนี้คือเขากินได้ สำรวจห้องแม่นะลูกนะ เดินสำรวจแม่ หนูขอสำรวจก่อน เนี่ยค่ะ ส่วนสาวน้อยทองทวีของเราเหมือนเดิม ดูมองมองมองหาทองอ้น ดูดผ้าเหมือนเดิมค่ะสาวน้อยของเราแต่ดูท่าชะเง้อท่าชะเง้อมอง ท่าชะเง้อมองมองหาทองอ้น ทองอ้นเขาสำรวจบ้านลูกทองอ้นเขายังไม่เคยขึ้นมา ให้ทองอ้นสำรวจก่อนนะ ไปเล่นนะลูกนะไปเล่นกับทองอ้นนะลูกทองอ้นจะได้มีเพื่อน ไปลูกป่าไปเล่นด้วยกันป่ะ ไปเล่นด้วยกันนะ น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันค่ะดูแล้ว ดูแล้วรุ่นรุ่นเดียวกัน งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ มีการแอบกัน <laughs> ทองมณีทองทวีมีการขู่ มีการขู่หน่อยนึงแล้วก็แอบวิ่งไปแอบแอบจอบเหรอลูก อ๋อไปแอบจอบดูทองอ้นใช่ไหม ไม่ต้องไปขู่ลูกไม่ต้องไปขู่เป็นเพื่อนกันเล่นด้วยกันนะ เล่นด้วยกันนะลูกหนูจะได้มีเพื่อนเพิ่มอีกคนนึง ทองทวีเราขอเล่นด้วยนะ เราอยากมีเพื่อนนะลูกนะ